สวัสดีครับมาวันนี้พบกับผมนะครับ Eak naja Sound DIY นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นหน้าตู้ลำโพงนะครับ ผมได้ ขึงตู้ขึง หน้าตู้ไว้แล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นแผ่นรองจานนะครับ พี วี ซี นะครับ จากร้านยี่สิบ ยี่สิบ บาทครับ DIY เอานะครับ ก็ดอกที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น ดอก ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้เสียงกลาง สาม นิ้ว แล้วก็แหลม สอง นิ้ว ระบบที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ สอง ก็คือกลางสองข้างนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งก็คือเป็นสเปซนะครับ ก็อันนี้ประมาณนี่คือตู้นะครับ ก็อันนี้เจาะสำหรับใส่ ตัว power นะครับ เป็นหมุนต่างๆ แล้วก็ปุ่มนะครับ สวิตช์ ปิดเปิด นี่ด้านข้าง นี่ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ก็อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ถามว่าทำไมเป็นช่องอย่างนี้ คือผมยังไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แล้วก็ลบมุม ก็อันนี้เป็นพอร์ตลมออก ก็ด้านหลังจะเป็นตรงนี้เป็นพอร์ตนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็หุ้มหนังก็อันนี้เจาะรูเรียบร้อยนะครับ นี่ด้านใน นี่เป็นเศษไม้ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็จะเป็น ช่องตู้ของลำโพงเสียงกลางนะครับ ก็ตัวประกอบประมาณนี้ นี่แปะนะครับ แล้วก็ไม้นี้แปะข้างบน นะครับ ประมาณนี้ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คือผมจะรอดอกก่อนนะครับ ว่าเทียบว่ามันใส่ได้โอเคไหมพอดีไหมนะครับ ก็ ตู้ ไม้ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ก็น้ำหนักโอเคนะครับ พอใช้ได้หนักนะครับ ก็ถ้าใส่แบตเตอรี่ใส่ลำโพงก็จะหนักอยู่น่า ประมาณ ห้าหก โลได้อยู่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวดูให้ดู ขนาดตู้นะครับ นี่ครับ ลึก มีกว้างนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซน ยี่สิบสอง เซนนะครับ แล้วก็ อันนี้ สูง ประมาณ ยี่สิบสอง เซนเท่ากันนะครับ แล้วก็ขนาดความยาว ประมาณ สี่สิบ เซน นิดๆ โอเคครับ ถ้าไงก็ไปดูเดี๋ยวไปดูภาพสไลด์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำวิดีโอในการประกอบนะครับ เพราะว่าผมประกอบ หลายช่วงเวลานะครับ ก็ในการประกอบผมจะใช้แค่กาวร้อนนะครับ แล้วก็มี ยิงปืนไฟฟ้านะครับ เพื่อย้ำให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็ยังไงก็ไปดูคลิปรับชมกันได้เลยครับ